28 เมษายน 2025 ในเดือนเมษายนนี้ก็อากาศที่นี่ก็ค่อนข้างเย็นอยู่นะคะ ผักยังมีไม่มาก ในวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บดอกกระหล่ำหัวแหลมของปีที่แล้วนะคะ
มาเก็บเอาไป
นี่คือต้นกระหล่ำหัวแหลมของปีที่แล้วนะคะ เราปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว พอถึงฤดูนี้มาเขาก็จะออกดอก วันนี้เป็นโอกาสดี ก็เก็บยอดเขาเอาไปทำอาหารกิน เราจะทำแกงอ่อมแกงเปิดนะคะ ดอกที่ยังไม่บานแบบนี้นะคะ ยอดอวบๆแบบนี้ หวานๆเลยนะคะเอาไปลวกกินก็อร่อย
เห็นไหมคะ ทุกคน อันนี้ เห็นไหมอันนี้เราบ่เด็ดหัวเขา มันก็เลยบานออก บานออกเขาก็ออกดอกตัวนี้ กระหล่ำกระหล่ำ มื้อนี้แดดดีมากเลย ดอกไม้ค่อยก็สีฟ้านะตอนนี้ออก อย่าลืมฉันเนี่ยมันออกหลายๆ ดึง
นี่ก็เป็น แมงลักนะคะ เราซื้อมาปลูก
ติดเขา
อยู่ในกระถางอยู่เลยนะ แต่วันนี้เราก็จะเด็ดไปใส่แกงทำอาหาร
เด็ดเขา
พวกแกงอ่อมแกงเปิดนี่จะใส่ ขาดไม่ได้นะคะ ต้องมีใบแมงลัก
ติดเขานะคะ
รสชาติก็จะได้กลมกล่อมอร่อย เอาแค่นี้ก็พอ
แมงลัก
สำหรับหน่อไม้เราก็เป็นหน่อไม้กระป๋องนะคะ
ใส่เห็ดหูหนูลงไปดีกว่า
เราต้มไว้แล้ว ทีนี้เราก็มี เห็ดหูหนูใส่ด้วย น้ำใบยะนางเราก็ไม่มี แต่เราก็จะใส่ เอาสีเขียวนะคะ ของผัก ขมนะคะ ผักสปินัทที่นี่นะคะ
สีเขียว สีเขียว
มีเห็ดหูหนูแล้วก็ใส่เห็ดแชมปิญองด้วยนะคะ ตามด้วยซูกิตี้นะคะ หรือว่าซูกินี่ เอา ลูกหนึ่งก็พอนะคะ แล้วก็แกงผักที่สุกยากให้สุกไปก่อน พอผักที่สุกยากสุกแล้วเราก็เติมน้ำข้าวเบือ น้ำข้าวเบือคือน้ำข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแช่แล้วก็เอามาตำบดละเอียดแล้วก็ใส่น้ำนะคะ เอาน้ำเข้ามาใส่ เพื่อให้น้ำแกงเข้มข้น ใส่น้ำข้าวเบือลงไปแล้วทีนี้เราก็หมั่นคนนะคะ คนจนกว่าน้ำข้าวเขาจะสุก เพราะว่าถ้าไม่คนน้ำข้าวเหนียวเขาจะติดก้นหม้อ พอน้ำข้าวเหนียวสุกแล้วเราก็ใส่ผักที่สุกง่ายลงไปเลยนะคะ มีดอกกระหล่ำ ดอกหญ้าฟันสิงโต แล้วก็ใบแมงลัก แล้วก็คนผัก ให้สุกนิดหน่อยนะคะ ผักเขาน้ำผักเขาก็จะออกนิดหน่อย ทีนี้เราก็มาเติมเครื่องปรุงเลย ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ แต่เราไม่ได้ปรุงมาก เพราะว่า น้ำผักเขาจะออก น้ำผักเขาจะมีรสหวานกลมกล่อมนะคะ ก็เติมเครื่องปรุงแค่นิดเดียวเอง แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาชิมดูได้เลยนะคะ มาอร่อยกับเราได้เลย ขอให้ทุกคนอร่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ